สวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านค่ะแล้วก็สวัสดีชาวราศีกุมลัคนากุมนะคะวันนี้เป็นการอ่านดวงความรักรายปักษ์นะคะ คุณเนื้อหาตั้งแต่วันที่หนึ่งสิงหาคมถึงสิบห้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะอาจารย์ขอขอบพระคุณนะคะทุกการติดตามทุกไลค์ทุกแชร์ที่มีให้กับอาจารย์นะคะขอบพระคุณมากๆเลยค่ะเราจะมาเริ่มต้นการพยากรณ์ดวงภาพรวมด้วยไพ่เทพสังหรณ์นะคะ พลังงานเทพสังหรณ์นะคะจะบ่งบอกเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นกับท่านใน ปักนี้มีอะไรบ้างนะคะซึ่งอาจารย์จะวางไพ่แบบสิบสองเรือนนะคะ ก็คือตั้งแต่ ลัคนาถึงภพ อ่า สุดท้ายคือภพวินาศแต่ให้เป็นตำแหน่งสรุปนะคะแล้วก็ไม่ว่าท่านจะดูแบบโหราศาสตร์ไทยหรือโหราศาสตร์ตะวันตกสามารถดูคลิปของอาจารย์ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นการตั้งจิตอธิษฐานในแง่การวางไพ่ รูปแบบเราอธิษฐานจิตว่าเป็นชาว ราศีเพราะฉะนั้น ดูได้หมดไม่ว่าจะเป็นแบบตะวันตกหรือโหราศาสตร์ไทยค่ะ อ่ะพลังงานไพ่ใบที่หนึ่งตัวตนท่านโอ้โห ขึ้นมาก็ปังมากๆเลยค่ะบอกว่าช่วยเหลือเกื้อกูลนะคะเพราะว่าจะมีเหมือนเทวดาเทพเทวดาอุ้มสมอะไรประมาณนี้เห็นไหมคะอุ้มให้ท่านแบบ สามารถปีนหยิบเอา เอ่อผลไม้อ่าหรือเอาเป็นลูกท้อทองคำก็ได้อยู่ข้างบนแอปเปิลทองคำก็ได้เห็นนะคะนั่นแหละท่านจะมีเทวดาหนุนดวงทำให้ท่านสามารถหยิบจับอะไร ฉกฉวยอะไรที่เป็นโอกาสดีๆของตัวเองได้หมดชนะคู่แข่งเลยนะคะไพ่ใบนี้และหมายเลขนะคะ สองแปดนะคะหมายเลขประจำตัวท่านปักนี้นะชาวกุมนะได้เลขสองแปดค่ะแล้วตำแหน่งการเงินล่ะการเงินได้ไพ่อะไรได้ไพ่บอกว่าออกฤทธิ์ออกเดชนะคะก็แปลว่าท่านเนี่ยมีพลังค่อนข้างเยอะ ในการที่จะต่อสู้แข่งขันนะคะกระดุมพระเนี่ยไม่ได้แปลว่าเงินสด อะไรแบบนั้นเสมอไปนะแต่มันหมายถึงการหาช่องทางหารายได้ด้วยความสามารถพิเศษและด้วยแบบพลังงานคำว่าออกฤทธิ์ออกเดชคือโอพลังมันเยอะ พอพลังเยอะคนเราก็มีโอกาสในการที่จะช่วงชิงอ่านะคะลูกค้าช่วงชิงโอกาสในเรื่องหาเงินหารายได้แบบเยอะมากๆเลยนะคะเงินถึงไหลมาเทมานะในตำแหน่งสหชาเนี่ยเป็นตำแหน่งการติดต่อเห็นไหม ไพ่บอกรื่นเริงบันเทิงใจท่านก็มีความสุขเพราะว่าอะไรเพราะเวลาท่านไปพูดคุยเจรจากับใครกับเพื่อนกับลูกค้าโอ้โหมีแต่คนนิยมยกย่องอ่านะคะมีความสุขเลยค่ะในหน้าไพ่นะต่อไปค่ะในตำแหน่ง พันธุบ้านท่านน่ะโอ้โหสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะมากๆและเป็นบ้านสะสมตำรับตำรา เกี่ยวข้องกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่าหนังสือธรรมะก็เยอะนะฮะอ่าองค์เทพองค์ พ่อปู่ก็เยอะด้วยที่บ้านนะอ่าแล้วก็เป็นครอบครัวที่ใจบุญสุนทานชอบทำบุญ บ้านจึงมีแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในบ้านเป็นบ้านที่รับทรัพย์นั่นเองนะคะอ่าอยู่แล้วรวยอยู่แล้วร่มเย็นนะคะไพ่คำว่าทำดำเนินก็เป็นรูปเหมือนธรรมจักรนั่นแหละนะคะ โอเคไพ่ อ่าบุตตะเนี่ยต้องระวังเลยแบบนี้ระวังลูกน้องเข้าไปเกี่ยวข้องในสิ่งไม่ดีแล้ว อาจจะนำพาแบบเดือดร้อนให้ท่านต้องอืมปวดหัวคลี่คลายปัญหาของเขาในกรณีทำแบบผิดกฎกฎหมายอย่างนี้ก็ได้ด้วยนะเออนะคะในตำแหน่งลูกน้องบริวารอันเนี้ยอาจจะ เสียหายได้ท่านก็ต้องเอ่อระมัดระวังนิดหนึ่ง อืมในเรื่องลูกน้องที่เข้าไปเกี่ยวกับ ธุรกิจสีเทาๆหรืออะไรเนี่ยเป็นไปได้หรือไม่เขาก็อาจจะทำอะไรที่มันไม่ค่อยจะโปร่งใส เออนะฮะ กับท่านก็ได้อันนี้ก็ต้องระวังเหมือนกันนะให้ระวังมากที่สุดคือเรื่องของข้อมูลที่ เราไม่สามารถจะ แบบให้คนนอกได้รู้เนี่ยอย่าไว้วางใจนะคะในตำแหน่งอริศัตรูอ่ะ ขึ้นเจ็บไข้ได้ป่วยแสดงว่าศัตรูแพ้ภัยค่ะ ไม่สามารถมาทำอะไรท่านได้นะ ในตำแหน่งคู่ครองค่ะ ไพ่สวยมากเลยค่ะไพ่บอกว่าทำนองคองธรรมค่ะ คู่ของท่านดีค่ะอยู่ในศีลธรรมอ่าก็เหมือนกับท่านนั่นแหละนะอ่าเป็นคนดีมีศีลธรรม อ่านับถือ อ่าเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะนับถือศาสนาศาสนาไหนก็ตามพุทธหรือศาสนา คริสต์อิสลามอะไรก็ตามนะคู่ครองท่านจะเป็นคนที่อยู่ในศีลธรรม นะก็ถือว่าดีค่ะเพราะว่าการมีธรรมะในใจการมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ยึดเหนี่ยวจิตใจเนี่ย จะทำให้การ ดำเนินชีวิต คู่เนี่ยเป็นไปอย่างราบรื่นทำอะไรก็มี การเกรงอกเกรงใจกันเพราะมีธรรมะในใจนั่นเองนะคะ โอ้โหสมบัติพัสถานอ่าในตำแหน่งนี้ถ้าเป็นตำแหน่งสุขภาพท่านสุขภาพแข็งแรงหรือแปลว่าท่านมีเกณฑ์ได้มรดกตกทอดได้ได้เงินประกันได้เงินตกเบิกเงินสะสมเงินก้อนใหญ่ๆที่รออยู่นั่นแหละได้อย่างแน่นอนนะเนี่ยนะคะ อืมไพ่สวยมากเลย สมบัติล้นเหลือเลยค่ะโอ้โหเนี่ยไพ่สีทองขึ้นมานี่เห็นเลยว่าเป็นเรื่องดีนะคะ องค์พรหมลิขิตค่ะ พระพรหมพรหมลิขิตให้ท่านละค่ะและแปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เสริมดวงอีกและผู้หลักผู้ใหญ่ด้วยค่ะในตำแหน่งนี้สนับสนุนเกื้อกูลท่านตลอดไปด้วย สามารถที่จะ เลื่อนขั้นปรับตำแหน่ง เอ่อเขาเรียกว่ามีชื่อเสียงนะตำแหน่งสุภะ มีชื่อเสียงโด่งดังค่ะตัวท่านนะคะสอบอะไรก็ผ่านหมดสำเร็จค่ะ เดินเรื่องไปต่างประเทศก็ผ่านนะคะตำแหน่งสุภะยังแปลว่าการเดินทาง อ่านะคะเห็นภาพพระพรหม อ่านั่งบน อาจารย์ไม่แน่ใจเป็นตัวครุฑหรือตัวอะไรนี่แหละนะก็แปลการเดินทางได้นะคะ ในตำแหน่งกรรมะการงานเท่าชะแรแก่ชรา ก็แปลว่างานบริษัทที่ท่านทำมั่นคงอยู่ได้ถึงเกษียณนะท่านมีความมั่นคงค่ะ ในตำแหน่ง ลาภะโชคลาภเก็บหอมรอมริบหมายเลข แปด แปดหกนะคะในตำแหน่งโชคลาภแปดหกแล้วตำแหน่ง อ่า เสี่ยงโชคอีกก็คือหกสี่นะคะแปดหกหกสี่ เอ่อสองแปดนะคะห้าเจ็ดเนี่ยเลขเด่นของท่านนะคะชาวกลุ่มตำแหน่งสรุปบอกว่ายินดีปีดาโอ้ใครคิด จะมีบุตรมีโอกาสตั้งครรภ์นะภาพคนตั้งครรภ์ขึ้นมาสามีภรรยากำลังยินดีในครอบครัวเรื่องการตั้งครรภ์หรือเป็นเรื่องอื่นก็ได้การเฉลิมฉลองความสำเร็จในเรื่องของงานของท่านก็ได้เรื่องธุรกิจท่านก็ได้นะเป็นสิ่งที่ดีในปักนี้ของชาวราศีกุมน้อมรับได้เลยค่ะต่อด้วยดวงความรักกันนะคะ ดวงความรัก คนมีคู่ก่อนนะคะชาวราศีกุม พลังงานไพ่ท่านได้ไพ่พระสังฆราชขึ้นมาความมั่นคงเลยนะคะ เจ็ดถ้วย ไพ่ชุดนี้สวยนะเป็นเรื่องของความฝันจินตนาการที่สามารถที่จะ ทำฝันให้เกิดความสำเร็จนะคะไพ่ใบนี้ สิบไม้ความผูกพันนะคะเพราะฉะนั้นความรักของท่านน่ะ ก็ยังผูกพันต่อกันและก็ยังมีอนาคตที่จะสร้างร่วมกัน อีกค่อนข้างเยอะนะคะ และไพ่สิบไม้ขยายด้วยไพ่ดีอ่ะอาจารย์ก็จะแปลดีนะต่างคนต่างรักกันก็ได้นะเพราะมีไพ่สังฆราชแห่งความซื่อสัตย์อยู่นะคะอาจารย์ขอเปิดเพิ่มอีกสามใบพลังงานท่านมีอะไรบ้าง ราชินีถ้วย Judgment การประกาศข่าวดีล่ะค่ะนะสามไม้คนที่อยู่ทางไกลที่ท่านรออยู่มีเกณฑ์เดินทางมาเจอกันนะหรืออยู่ทางใกล้ มีเรื่องข่าวดีที่จะบอกเฉลิมฉลองกันถ้าใครยังไม่เปิดตัวก็น่าจะมีโอกาสเปิดตัวพลังงานท่าน ขึ้นแบบนี้เลยดูฝั่งเขาบ้างล่ะ คนนั้นของชาวราศีกุม ดูพลังงานเขานะ พลังงานคนของชาวราศีกุมนะคะโอ้โหสวยงามอ่ะนะคะไพ่ขึ้นโชคดีเลยนะคะเขาเห็นท่านเป็นสิ่งที่มีค่าที่น่าทนุถนอมเออนะคะดูสิการดูแลต้นไม้กว่าจะออกดอกออกผลนะมันใช้เวลาเพราะฉะนั้นคนนี้เขาก็เหมือนกับดูแลท่านตลอดไปได้ฟูมฟัก ดูแบบเอาใจใส่อะไรประมาณนี้ในภาพเป็นสิ่งที่มีค่าเป็นสิ่งที่ เขาจะทนุถนอมดูแลตลอดไปนะเออแบบนั้นเลยนะคะไพ่เดอะมูนเขาคิดถึงท่านมากเลยอะนะจะกินจะนอนก็คิดถึงแหละแบบนี้เห็นไหมคะไพ่บอกว่าแปดเหรียญเป็นภาพคนกำลังรดน้ำต้นไม้อะเออนะคะดูแลจริงๆค่ะไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยเอาใจใส่มาก อ่ารดน้ำก็แปลว่าการดูแลนั่นแหละอ่านะคะการเติมความรักให้ท่านอยู่บ่อยๆแหละนะคะไพ่แบบนี้นะเขามี passion กับท่านแบบมากๆเลยนะพลังงานโอ้โหเนี่ยเห็นไหม เขาเห็นท่านเป็นผู้หญิงที่สวยก็ได้หรือผู้ชายที่หล่อก็ได้เป็นคนที่แบบ คือมีความสุขอยู่ใกล้แล้วมีความสุขอะไรประมาณเนี้ยนะท่านดึงดูดเขามากเลยอ่ะเขายอมเป็นราชราชสีห์เชื่องเชื่องให้ท่านเลยอ่ะท่านอยากทำอะไรอยาก พูดอะไรกับเขาสั่งการมาได้เลยโอ้โหเห็นไหมคะไพ่อ่ะพระสังฆราชก็นี่ก็พระสังฆราชเห็นไหมจิตใจท่านกับเขาเนี่ยมันตรงกันและเป็นคนอยู่ในศีลธรรมเป็นคนที่ยึดมั่นในคำพูดนะ รักษาสัจจวาจามากๆเลยค่ะเป็นคนเก่งมากๆด้วยคนคนนี้เขาอาจจะอาชีพเป็นแพทย์ เออนะคะเป็นแพทย์หรือเป็นถ้าผู้หญิงก็เป็นพยาบาลเป็นหมอก็ได้ทั้งนั้นเภสัชก็ได้นะไปอย่างครูบาอาจารย์นักวิชาการก็ได้ นะคะหรือนักกฎหมายก็เป็นไปได้ด้วยนะอืมหรือเป็นงานด้านเกษตรก็ยังได้ด้วยนะคนรักของท่านก็มีหลายอาชีพเป็นชาวราศีสิงห์ชาวราศีพฤษภ กรกฎพิจิกมีนโอ้โหได้หมดละค่ะหรือเดอะมูนนะก็เป็นชาวราศีมีนนั่นแหละนะคะอ่ะขอพลังงานเพิ่มอือหือดีมากเลยค่ะ สิบไม้เหมือนกันเลยเห็นไหมพลังงานตรงกันเนี่ยแสดงว่า พลังจิตใจของท่านทั้งสองคิดถึงการเชื่อมโยงกันและผูกพันกันตลอดไปดูสิคะอืมราชินีเหรียญเขาอะดูแลท่านอย่างเป็นอย่างดีไม่ให้ขาดตกบกพร่องและคอยแบบสอดส่อง ส่องท่านอยู่ตลอดดูความเคลื่อนไหวท่านตลอดนะโอ้โหไพ่สวยมากเนี่ยนะคะไพ่ขึ้นบอกว่า Two of Swords นะท่านเป็นเป้าหมายที่เขาต้องการจริงๆอ่ะเป็นคนที่เขาเล็งเป้าเป็นคนที่เขาต้องการและปรารถนา ที่จะอยู่ด้วยแล้วมีความสุข Two of Cups เห็นไหมฮะเออสัญญาใจกันแล้วค่ะนะ ใบสุดท้ายค่ะอะไรอีกนะคะ เขามีความสุขเขามีความรู้สึกว่าอยู่กับท่านแล้วไม่ถูกบังคับจิตใจในสิ่งที่เขา เขาเรียกว่าอะไรในสิ่งที่เขาไม่ชอบอ่ะท่านไม่เคยเพราะฉะนั้น ท่านจะทำแต่ในสิ่งที่เขาชอบเขาก็เลยมีความสุขที่ได้อยู่กับท่านคือ อิสระ นะคะคำว่าอิสระมันไม่ได้แปลว่าเขาจะเลิกกับท่านนะดูสิแต่เขารู้แต่ว่าอยู่กับท่านแล้วมันมีความสุขหลั่นล้า อะไรประมาณนั้นนะคะเพราะเป็น The Fool ขยายด้วยสองถ้วยนะ โอเคมาดูพลังงานของชาวกุมต่ออีกหกใบนะ ไพ่ปิดที่พลังงานของไพ่ใบนี้ออกมาอาจารย์เปิดเลยนะ อ่านี่ไงหนึ่งไม้พลังงานของความตื่นเต้นตื่นตัวมี อ่าความแบบ มี passion กันตลอดเวลาก็ว่าได้นะ อ่าอยู่ใกล้กันก็พลังงานไฟ เขาเรียกว่า spark อ่ะเออนะแบบนั้นก็ได้เลย นะอืมอยู่ด้วยกันแล้วแบบมีความสุขเพราะว่าเชื่อใจกันนะคะไพ่ Justice คือเชื่อมั่นเชื่อใจอ่านะคะ ว่าจะอยู่บนความถูกต้องนะคะไพ่อ่าห้าถ้วยตอนนี้ก็น่าจะโหยหาและ คิดถึงนะคะท่านก็คิดถึงเขาเขาก็คิดถึงท่านแหละนะคะ แล้วก็ อีกสามใบนะอะไรจะเกิดขึ้นอีก อัศวินดาบค่ะ ความมุ่งมั่นความชัดเจนนะคะไพ่ใบนี้นะ อะไรโอ้มี The Moon เหมือนกันอีกต่างคนต่างคิดถึงกันจริงๆแสดงว่ามึงท่านอยู่ไกลกันจริงๆนะเนี่ยไม่ค่อยมีเวลาให้กันแต่คอย contact กันทาง โซเชียลหรือเปล่า โทรศัพท์วิดีโอคอลกันบ่อยมากเนาะ อืมเนี่ยแต่ยังไงก็ ตัดสินใจเด็ดขาดว่าไม่มีวันเปลี่ยนใจไปจากกันและกันท่านก็ไม่เปลี่ยนใจจากเขาเขาก็ไม่เปลี่ยนใจจากท่านเป็นความรักที่ต่อให้ ไกลกันเป็นเรื่องของระยะทางแต่พวกท่าน ไว้ใจกันและมีความรักที่ซื่อสัตย์มั่นคงต่อกันค่ะขยายด้วยไพ่ Romance Angel ค่ะ เขาบอกว่าคุณน่ะน่ารักเลยอ่ะเนี่ยคุณเป็นเป้าหมายที่เขาเลือกแล้วนะคะ You deserve love you are lovable ขออีกสองใบค่ะ อืมเขาเนี่ย เขาเรียกว่าแบบท่านมีเสน่ห์ทำให้เขาอยากเข้าหาตลอดก็ได้นะมี passion จริงๆค่ะ เหมือนรักกันใหม่ๆเลยอ่ะต่อให้พวกท่านจะคบหากันมานานมันไม่มีวันเบื่อหน่ายหรอกค่ะไพ่ใบนี้เนี่ยเห็นไหม อ่า give relationship a chance work on your partnership อืม นะคะมันเป็นแรงปรารถนาที่มันที่อาจารย์พลังงานธาตุไฟที่อาจารย์บอกเห็นไหมมัน spark แล้วมันดึงดูด อืม มันไม่เบื่อหน่ายกัน ถ้ามีพลังงานอย่างนี้ความรักก็จะมีความสุขนะคะ อ่า ขอข้อความจากเขาเพิ่มเติม สิ่งที่เขาอยากจะบอกบางครั้งไม่ได้บอกออกมา ขอบอกผ่านไพ่มาถึงท่านก็แล้วกันนะ เขาบอกว่าไง เขาว่าอยากเริ่มต้นกับคุณตลอดนะคะเริ่มต้นอะไรก็ได้แหละนะ คือมันมันมีความปรารถนาแหละ I would like to start over again with you นะ ใบที่สองค่ะ เขาบอกว่า ฉันขอโทษนะที่รัก เออ อย่าจากฉันไปนะ ฉันอยู่ไม่ได้เลยถ้าไม่มีคุณน่ะ I am sorry baby bitch don't leave me เขาบอกอะไรอีกอะ เขาก็ยังพยายามที่จะทบทวน ในเรื่องของความรัก ความสัมพันธ์ คือมีเวลาคิดนะในเรื่องอาจารย์แปลอย่างนี้นะ ในการที่จะพิจารณาเรื่องความสัมพันธ์ทำยังไงให้มันเบื่อแบบมันน่าตื่นเต้นไม่เบื่อหน่ายอะไรประมาณนั้นน่ะนะในสิ่งที่เขาเขาพิจารณาความรักไม่ใช่พิจารณาในสิ่งที่เสียหาย แต่พิจารณาว่าทำยังไงมันจะมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะคะ อ่าเนี่ยไพ่บอกว่า every night I dream of us being together ทุกคืนน่ะ ฉันฝันว่าเราได้อยู่ด้วยกันเห็นไหมเขามี passion ต่อคุณขนาดไหนอ่ะนะ อีกใบค่ะเขาบอกว่ายังไง โอ้โห I believe you are my soulmate อ่าฉันเชื่อว่าคุณนั่นแหละคือ soulmate คือคู่ของฉันแล้วอ่ะ ผมเชื่อว่าคุณเป็นคู่ของผมเลยนะคะ หรือฉันก็ได้นะอ่าหญิงชายเพศที่สามนะ ก็ปรับเข้ากับดวง จริงๆแล้วเนี่ยเขามองหาคนที่จะจริงจังและพร้อมอยู่กับเขา และก็มาลงอยู่ที่คุณนี่แหละนะคะไพ่บอกอย่างนั้นเลยนะคะ I'm looking for someone who is ready to commit นะคะ โอเค ต่อด้วยดวงคนโสดค่ะสองไม้เท้าท่านกำลังครุ่นคิด สามเหรียญ เรื่องของเงินเรื่องของผลประโยชน์ Wheel of Fortune ความเติบโตก้าวหน้า ความมั่นคง สิบดาบ คลี่คลายปัญหาในชีวิตตัวเอง แปดไม้เท้าความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้านะคะ คนโสดคิดถึงเรื่องของงานเรื่องของเงินเรื่องของความมั่นคงเรื่องของการเติบโตเพื่อที่ตัวเองจะไม่ได้ลำบากค่ะนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของความรักณตอนนี้อาจารย์มองว่าท่านยังไม่ได้ มีอะไรถึงขั้นแบบอืมฉันอยู่คนเดียวได้นะถ้ายังมีคนไม่ ไม่ได้ตรงสเปคอะท่านค่อนข้างเลือกเยอะมีคนคุยนะคะไพ่สามเหรียญแต่ท่านก็ยังไม่เลือกอ่ะอ่าดู Wheel of Fortune เลย ท่านมีความสุขกับการอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะ เออนะคะเนี่ยมันจึงไม่ได้แปลว่าท่านแสวงหาความรักที่ เอ่อเหมือนกับใจมัน รุ่มร้อนอยากจะหาอะไรขนาดนั้นน่ะถ้าไม่มีคนดีๆจริงๆไม่ใช่คนที่ท่านตั้งสเปคไว้นะแปดไม้นี่มีสเปคเยอะนะเออท่านก็ไม่มองด้วยท่านค่อนข้างเลือกเลยแหละไม่ได้ว่าจะรักใครได้ง่ายๆเลยนะชาวกุมนะคนโสดนะ อะไรอีกเนี่ยเห็นไหมท่านพยายามปิดกั้นปกป้องตัวเองอ่ะไม่ได้อ่อนไหวตามสถานการณ์รอบข้างง่ายๆเลยนะคะ อีกใบค่ะไพ่ Empress นะคะแต่ก็แอบคิดเรื่องมีครอบครัวเหมือนกันอ่าถ้าผู้หญิงก็มีความเป็นแม่ถ้าผู้ชายก็ เอ่ออยากได้ภรรยาที่แบบอืมพร้อมที่อยู่ด้วยกันสร้างครอบครัวร่วมกันก็มีคิดนะ แต่ท่านก็มีความเข้มแข็งแข็งแกร่งที่จะไม่ได้แสดง เอ่อเรื่องของความรู้สึกต่อใครง่ายๆอ่ะนะ ไพ่สี่เหรียญเนี่ยรักตัวเอง เออนะรักตัวเองรัก สิ่งที่ตัวเองเป็นมากๆเลยนะคะแต่นั่นแหละค่ะก็ยังมีความปรารถนาว่า ถ้ามีใครก็ตามที่ เป็นสิ่งที่ในใจท่านน่ะวาดฝันวาดหวังเอาไว้ ท่านก็ยังพร้อมเปิดใจอยู่แต่ถ้าไม่มี ก็เหมือนที่ไพ่อ่านมาท่านค่อนข้างแบบมีความสุขกับตัวเองทำงานเก่งเป็นผู้หญิงเก่งแกร่ง แสดงได้ทุกบทบาทอ่าจริงๆท่านมี power นะฮะแปดไม้เท้า strength ไม่ธรรมดา Empress นะ ขออีกสักห้าใบสุดท้าย จะเจอใครที่เข้ามาแล้วท่านหวั่นไหวถูกใจบ้างไหมล่ะ ขอเพิ่มอีกนะเพราะไพ่เปิดมานี่ท่านยังไม่เจอใครเลยอะเจอไหมอ่าเจอไหมโอ้มีใครเข้ามาจริง เด็กถือถ้วย Chariot เด็กถือถ้วยนะคะแล้วก็พลังงานห้าดาบ พลังงานสามถ้วยขออีกใบค่ะ หนึ่งดาบโอเคอาจารย์แปลอย่างนี้ก็แล้วกันนะคะมีคนเข้ามาก็เหมือนที่พูดว่ามีสามเหรียญแต่ยังไม่ประทับใจ แต่คนเข้ามารอบเนี้ยอ่านะคะรอบช่วงปลายๆของสัปดาห์เนี้ย อาจจะเป็นชาวกรกฎก็ได้เนาะ หรือชาวธาตุลมก็ได้อืมนะคะตุลกุมเมถุนก็มี มีคนเข้ามาบางทีก็เป็นรักต่างวัยเขาอาจจะหนุ่มน้อยหน้ามน <laughs> อายุน้อยกว่าท่านแต่มีความ แกร่งนะคะไพ่ทหารตำรวจขึ้นมาวิศวกรสจวตนักบินอะไรก็ว่าไปขึ้นมาด้วยนะ อืมนะคะนี่แหละเข้ามาแบบทำให้ท่านแบบมีความรู้สึกประทับใจ เขามีความเข้มแข็งแข็งแกร่งมากห้าดาบ บุคลิกโปรไฟล์ดูแบบแมนมากๆหรือนะคะถ้าท่านเป็นผู้ชายท่านจะเจอผู้หญิงเก่งแกร่งแต่สวยนะคะเพราะมีไพ่ภาพผู้หญิงอยู่ หนึ่งดาบแล้วก็สามถ้วย อ่าเป็นคนสวยเป็นคนมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีทำให้ท่านประทับใจและมีการเริ่มที่จะพูดคุยเริ่มที่จะเปิดใจก็ศึกษากันไปก่อนนั่นเองนะคะไพ่บอกว่ามีเข้ามานะปักนี้แต่นั่นแหละ ก็เหมือน action ท่านไม่ว่ายังไงท่านก็ไม่ได้แปลว่าจะหลงใครหัวปักหัวปั๊มนะ ท่านจะแบบรักตัวเองอะไพ่สี่เหรียญเพราะฉะนั้นอะไรที่เข้ามาจะต้อง ดีกับท่านจริงๆจริงใจท่านสกรีนมากเลยประมาณนั้นนะคนโสดแต่มีเข้ามาลองพิจารณาดูก็แล้วกันนะคะโอเคค่ะอาจารย์ขอจบการพยากรณ์เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ